สวัสดี สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับกลับมาพบกับการทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เช่นเคยนะครับ ขออภัยนะครับหายไปเกือบสองเดือนเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยสักเท่าไหร่นะครับ ก็เหลือสามราศีที่ยังไม่ได้ทำนายกันเนาะก็คือมีราศีที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับราศีมังกรนะครับ ราศีมังกรนะครับในปี ห้าสิบเก้า นี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ค่อนข้างจะมีความผันผวนในดวงชะตาค่อนข้างสูงนะครับ ต้นปีเหมือนจะดีครับ แต่กลางปีต้องบอกเลยว่าผจญภัยมากๆนะครับดวงชะตาขึ้นลงขึ้นลงเป็นว่าเล่นนะครับ คนไหนทำบุญมาดีก็ดีดีคนไหนทำบุญมาน้อยก็โอ้โหชะตาตกต่ำซะเหลือเกินนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับการงานของคนราศีมังกรครับในปี ห้าสิบเก้า ต้องบอกว่าถ้ามีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานหรือว่าคิดว่าจะเปลี่ยนงานก็ขอให้รีบเปลี่ยนก่อนสงกรานต์นะครับ แล้วทุกอย่างจะสำลิดผล แต่ถ้าเปลี่ยนหลังจากนั้นก็ต้องมานั่งลุ้นกันปัสสาวะเหนียวครับว่าจะดีหรือเปล่านะครับ หรือถ้าอยากจะเปลี่ยนช่วงหนึ่งจริงๆก็คือต้องเปลี่ยนช่วงประมาณหลัง สามสิบ กันยาไปแล้วนู่นเลยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้ทำงานไปก็ใจไม่ค่อยเป็นสุขเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะมีคนมาอิจฉาหรือมีคนมาใส่ร้ายคุณอยู่เสมอๆนะครับ เพราะนั้นแล้วก็คือถ้ารู้นิสัยรู้สันดานกันก็ขอให้ปลงซะนะครับแล้วชีวิตจะมีความสุขนะครับแผ่เมตตาให้แถมด้วยเลยก็ดีนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรนะครับ ต้องบอกว่าเจ้านายจะไม่ค่อยเหลียวแลสักเท่าไหร่เพราะว่าคือบางทีเจ้านายก็ไปสนใจคนอื่นซะมากกว่า เพราะนั้นคือถ้าใครอยู่ที่ทำงานเดิมก็ขอให้อดทนกันต่อไปนะครับ โอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่อนข้างน้อยนะครับเว้นแต่ว่าคุณจะมีความอุตสาหะภาคเพียรขั้นสูงสุดจริงๆนะครับถึงจะได้มานะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการเงินนะครับการเงินของชาวราศีมังกรในปี ห้าสิบเก้าถ้าบอกว่าเป็นปีที่ใช้จ่ายโอ้โหกระเป๋ารั่วอย่างชัดเจนนะฮะ ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีครับไม่เคยได้พบกับคำว่าเงินเก็บครับต้องใช้คำนี้นะครับ คือจะเก็บจะเก็บแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เก็บครับ เพราะอะไรครับเพราะว่ามีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายจุกจิกจู้จี้เยอะไปหมดครับเรื่องตัวเองบ้างเรื่องคนอื่นบ้างเรื่องญาติพี่น้องบ้างอะไรแบบนี้นะครับ เลยทำให้รายจ่ายนั้นไม่คงที่นะครับแล้วก็ต้องใช้ตลอดเลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับวางแผนการใช้เงินให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับอันนี้ผมเป็นห่วงจริงๆนะครับ ส่วนโชคลาภไม่ต้องถามเลยครับโอ้โหมีแต่ดำดิ่งลงลึก <laughs> ดำดิ่งลึกลงเหวเลยครับถ้าว่ากันตรงๆนะครับเป็นปีที่แบบ โอ้โชคลาภถามหานี่ยากเลยครับทำได้ตัวเองดีที่สุดนะครับอย่ามัวแต่ไปรอมันเลยนะครับ ไอคนที่จะมีนั่นคือคนที่ทำบุญมาเยอะจริงๆตั้งแต่เด็กยันยันแก่ <laughs> ถึงจะได้ไปนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพของคนราศีมังกรนะครับในปีนี้บอกว่าเป็นปีที่จะเจ็บป่วยอ่อนแอค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่ได้มีหนักหนาสาหัสขึ้นเขียงอะไรนะครับ แต่ว่าคือจะค่อนข้างอ่อนแอนิดนึงนะครับเป็นหวัดเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนค่อนข้างบ่อยนะครับ หรือบางทีไปสะดุดล้มนู่นล้มนี่ก็บ่อยนะครับนี่ก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ อุบัติเหตุก็จะเป็นอุบัติเหตุประเภทแบบเฉี่ยวชนเล็กน้อยเลยแบบนี้ก็ต้องระวังนะครับเวลาขับรถ บนถนนที่มีรถติดหรือว่าคือถนนที่มันค่อนข้างลื่นอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องระวังด้วยนิดนึงแล้วแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่อง นะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องครอบครัวเนาะครอบครัวคนราศีมังกรในช่วงนี้ก็ พยายามถามไถ่คนในบ้านให้ดีแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่ต้องการเพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าบางทีท่านอาจจะไม่คือคนที่บ้านอาจจะไม่ได้เอ่ยปากอะไรขึ้นมานะครับครอบครัวพ่อแม่ท่านอาจจะไม่ได้เอ่ยปากขออะไรแต่คือขอให้ท่านไปถามนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าท่านต้องการอะไรเพิ่มไหมก็คือเพื่อความสมบูรณ์พูนสุขของคนในครอบครัวนะครับ ส่วนสำหรับเรื่องความรักของชาวราศีมังกรนะครับ ในปีห้าสิบเก้านี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่ค่อนข้างจะมีความแปรปรวนผันผวนและมีโอกาสเลิกกันค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าใครไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ปีนี้ทุกอย่างจะมีบทสรุปตั้งแต่ต้นปีนะครับ แต่ถ้าคู่ไหนยังยืดเยื้อแสดงว่าเวรกรรมทำมาร่วมกันเยอะมาก <laughs> ต้องใช้คำว่าเยอะมากนะครับเป็นปีที่ต้องประคองกันไปนะครับ ถ้าประคองรอดปีนี้ไปได้ทุกอย่างจะปลอดภัยนะครับแล้วก็มันก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะครับ เพราะนั้นใครที่ทะเลาะกันอยู่นะครับช่วงนี้ที่เป็นช่วงวัดใจเลยครับประมาณต้นปีเนี่ยครับประมาณไม่เกินไม่เกินสงกรานต์นะครับเป็นช่วงวัดใจเลยว่าคุณจะอยู่กันได้หรือคุณต้องไปจากกัน นะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยเนาะการจากลากันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ไงแล้วคือถ้าคุณกันคุยกันดีๆคุยกันด้วยเหตุผลทุกอย่างมันก็จะมาเองนะครับ ขอแค่เพียงไว้ใจเชื่อใจกันให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ยังโสดนะครับต้องบอกว่าเป็นปีที่อาจจะต้องแบบนั่งรอบนคานทองกันต่อไปนะฮะ คืออาจจะมีคนมาคุยก็จริงแต่ว่าคือประเภทแบบว่าวับวับแวมแวมมาฮะมาแบบแป๊บเดียวแล้วก็หายไปนะฮะ <coughs> หาความจริงใจยังยากอยู่นะครับหรือถ้ามีคนคุยอยู่จริงๆก็ขอให้คุยกันต่อไปก่อนนะครับเพื่อดูท่าทีในระยะยาวนะครับ ถามว่าจะตัดสินได้ตอนไหนคงประมาณกลางปีนู่นเลยนะครับมันคงจะตัดสินอะไรได้ดีขึ้นนะครับ เพราะนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะนะครับ สำหรับคนที่กำลังจะมีลูกหรือตั้งท้องนะครับอันนี้ต้องฝากเตือนนิดนึงนะครับก็บำรุงให้เยอะหน่อยแล้วกันนะครับหาวิตามินหาอาหารที่มันบำรุงครรภ์นะครับ กินให้เยอะที่สุดแล้วลูกก็จะออกมาสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ส่วนการไปทำบุญเสริมชะตาในปีนี้ขอแนะนำให้ไปนะครับ สักการะนะครับเจ้าแม่กวนอิมที่ไหนก็ได้นะครับเพื่อเป็นการขอนู่นขอนี้ให้ท่านประสบผลนะครับรวมถึงถ้าท่านถ้าท่านไม่สะดวกไป ที่ที่มีเจ้าแม่กวนอิมก็ไปถวายสังฆทานชุดใหญ่นะฮะ อาจจะเป็นสามหรือห้าถังก็ไปทั้งครอบครัวทำก็ได้หรืออาจจะไปเป็นกับกับคุณสามีหรือคุณภรรยาก็ได้นะครับ เพื่อความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตนั่นเองนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกทั้งสองนะครับก็แนะนำนะครับให้สวดชินบัญชรแล้วก็คาถาพาหงส์ทุกวันนะครับ ก่อนนอนเพื่อปัดเป่าความโชคร้ายความอัปมงคลออกไปจากชีวิตนะครับ และที่สำคัญนะครับถ้ามีโอกาสก็ไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าหรือบ้านคนพิการด้วยก็ดีนะครับเป็นการเสริมชะตาให้กับท่านเองนะครับ ก็ฝากสุดท้ายนะครับยังไงแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีที่มีความผันผวนของดวงรุนแรงสุดๆยังไงแล้วก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้ชีวิตให้มากนะครับ แล้วผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคครับ ก็จบการทำนายของชาวราศีมังกรเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปราศีกุมนะครับไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม